ครับของท็อปไลน์นะครับคือสิ่งนี้เพลงใหม่ คู่กับปอมือนี่เพิ่นมาสอบแล้วก็เอาแดนเซอร์อรดีแบนด์บวกแดนเซอร์ใจเกินร้อยนะครับ เป็นผลงานเพลงครู เพลงครูแบบได้ฟ้อน แต่สิปล่อยในช่วงปีใหม่นี่แหละครับ พี่น้องสิได้ร่วม ระดมกันปั่นวิวกันอีก ครับผมเข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มเด้อพรุ่งนี้จะได้ดูลูกชายกาฟิลด้วยนะครับเพิ่นสิมิโชว์เพลงของเพิ่นพร้อม โชว์โอละน้องฝันเอ่ยบนเวทีเป็นครั้งแรก เมื่อนี้น่าสิล้ำเรื่องกันพาไพ่มานี้แหละมั้ง
ไม่เหมือนเขาเล่าใกล้ๆเขาล่ำเหมือน คนหลายแล้ว
แม่นบอก
งานก่อน
เตรียมรอชมนะคะใครยังไม่เข้ากลุ่ม แฟนคลับ FC พี่ๆแม่ๆช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ช่วยกันดึง แฟนคลับที่เคยซื้อเคยอุดหนุนกันไม่รู้ว่าใครอยู่ที่ไหนกันบ้างยังไงก็ถึงเวลาเราก็ต้องกลับมารวมกันนะครับ <coughs> ไม่เหมาไม่เป็นไรครับแต่ว่าซื้อทุกรอบเข้าทุกรอบกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยครับ กดลิงก์ได้เข้ากลุ่มตอนนี้ครับ
อัน10 15 สิงหา68ได้ผู้เดียวที่แอน
แอนพ่อ ฟ้อนบ่ายสาม ฟ้อนคือจังฟ้อนอยู่ขอนแก่น ครับ พี่น้องขออนุญาตแบบตั้งไล่ไว้เด้อเดี๋ยวผมสีสวดมนต์ น้ำกันเนาะ อย่าเฝ้าออกอย่าเฝ้าออกไปใส่ พอดีเมื่อกี้เพิ่นมาจ้างหมอลำครับก็เลย ลืมข้าวถิ่มโทรศัพท์ไปให้ลูก สาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเม สาธุนะโมตัสสะแก้วสามประการเป็นที่เพิงพันเตไม้เพิ่งเจ้าคุณแก้วน้องสามคอยเว้นมันหายหายเสียนีลีคอยน้องอยู่ห่างคิงข้าสิ่งใดในทอนเกศาผมเจ็บเก้าต่างดอกมาลาหัตถมือสิบนิ้วกระเล่งดังเพียงเสียงยำย่อมือนกกระดังเทียนตามไตอันมาตนโตคาให้เป็นผังดวงดอกคอยเป็นดังน้ำมันไตข้าวหน้าให้หุ่งเรื่องในทอนอาจารย์ยี่เจ้าพุงอาจารย์และนักปราชญ์ขอให้จำจือไว้เมื่อนาได้สั่งสอนผู้มุวงสาพร้อมเสนาหน่อยใหญ่ผู้มุสาวเบาพร้อม ห้ามมาอยู่สะเทินขอให้มีใจตั้งฟังเราได้จำจือย่อมือแปะใส่เก่าหูเจ้าให้คอยฟังใจคิดต่อตั้งอย่าสามกระดิ่งเคียง ตายอย่าเบียนบิดไหลใส่ซ้ายว่าห้ำน้อยอย่าในนั้นเมืองตันสมควรผู้ใครอ่านกลัวสิหลงบอนตันไขก่อสิโอกรอมพุทธังติด อมธรรมังติดอมสังฆังติดข้าพเจ้าสิเราอ้อพระเจ้าอรหันตาอ้อศักดิ์สิทธิ์เช่นมาผู้ข้าเด้ออ้อผู้บาเช่นลงมาเป่าอ้อพระพุทธเจ้าเป็นอยู่หอคำเช่นลงมา